ช่วงนี้นะครับ นี่ไงไฮยาเตะ มูราสกิสีม่วง เราน่าจะได้เล่นนะครับ น่าจะตายแล้วแหละ นี่ โอ้โหทำไมตามมาเดหิวหรอหิวหรอตามมาเดได้จุกมูราซากิสีม่วง จุกฟิกเกอร์หลบแบบจุกจุก นี่ตายสวยครับ แล้วด้วย น่าจะตายได้เลยนะเพนเนี่ย มูราซากิสีม่วง นี่ไง โดนไป2ตัว เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น skin โกโจให้เพื่อนดูกันนะครับ วันนี้นะ คือแบบได้ของฟรีมานะครับ จาก ID เพื่อนนะครับ ก็จัดซะหน่อยนะครับ ไม่มีตังเติมก็รีวิวแบบฟรีๆนะครับ โอเค ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ ผมมองว่านะ แต่ ผมไม่มีตัง นะครับ สวย first blood มาได้นะครับ ได้2ตัวเลยนะครับ เกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ warp กลับบ้านก่อนค่อนข้างที่จะ low นะครับ เจอมาจาด้วยเกมเนี้ย ปรับมาใหม่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ลุยกันต่อนะครับ เกมนี้ก็จะเป็น เกมที่ผมแบบไปเล่นกับสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับใน TikTok นะ คือเขาเล่นสร้างห้องกันนะครับ ผมก็เลยไปจอยด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ตึงมากนะครับ ถือว่ามารีวิว skin นะครับ เพราะว่า ID นี้มันไม่มีตัวละครนะครับ ไม่สามารถลง rank ได้นะครับ โอเค นี่ไงโดดใส่แบบนี้เลย มัน warp กลับไปแล้วนะครับ นี่ มูราซากิ นี่ สวย ตายไหมเนี่ย โอเค อุ้ย มีค้างคาว ถ้า warp ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ไม่มีท่าเดินนะ <laughs> ถ้าใครกลับมาเล่นใหม่นะครับ เขาจะแจกนะครับ เขาจะแจกบัตรเช่าให้เล่นนะครับ ถ้าเล่นจบเกม1ครั้งนะครับ ก็ใครที่มี ID ลองนะครับ ก็ลองเข้าไปรับกันได้นะครับ นี่ผมก็ได้ข่าวมาจาก TikTok เลยนะเนี่ย ผมก็เลยแบบรีบหา ID เลยนะครับ แล้วก็รีบเข้ามาเลยนะ จะได้รีวิวไปด้วยเลยนะครับ โอเค ถ้ามีตัวละครมันน่าจะดีกว่านี้นะ แต่แบบไม่มีตัวละครนะครับ มันจะให้บัตรเช่ามาไง โอเค ได้ทั้งเช่าตัวทั้ง skin เลยนะครับ นี่ อากาศแดง โดนไป 3ตัวแล้ว ฝั่งเขาโยนจัดเลยนะครับ โอเค เดินทำเกมกันต่อนะครับ ถือว่าเราค่อนข้างเกิดเลยเกมนี้ ไม่ได้ตึงมาก ไม่ได้ตึงมาก เนี่ยถ้าเดินปกติค่อนข้างเท่นะ ถ่ายรูปด้วย <laughs> วิ่งแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ โอเค เดินต่อเลยนะครับ ทำไมบัตเตอร์ไฟยำแต่บนวะน่ะ เอมิลี่ปรับมาใหม่ด้วย นะครับ ค่อนข้างปรับใหม่หลายตัวนะ ช่วงนี้นะครับ นี่ไงไฮเตะ มูราสกิสีม่วง โอเค ได้2ตัววะนี่ ไป ไม่ตาย passive เขาเด้ง ยังแรงไม่พอนะครับ นี่โคตรเท่ตอนเปิด ulti มันจะเปิดหน้าด้วยนะ แต่มันเห็นไม่ชัดหรอกนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็จะกลับมานะครับ พอ ulti หมดมันก็กลับมาใส่หน้ากากเหมือนเดิม นะครับ โอเค
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เลนบนโดนยำรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นเรียเบสซิ่งเลยนะครับ ดูดเลือดนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันเป็นไอเทมคีย์หลักเลยนะที่ทำให้ Tulen ยืนเลนได้นานนะครับ เพราะว่ามันช่วยดูดเลือดได้นะครับ passive Tulen มันมาเรื่อยๆอยู่แล้วไง มันดูดเลือดดีนะครับ นี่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  โคตรสวยอ่ะ สวยเกิน เก็บ stack มา โอ้ย โคตรน่ารำคาญอ่ะ ขนาดเขาเล่นไม่ตึงนะครับ ยังน่ารำคาญเลยอ่ะ ตัวมันอ่ะ เดี๋ยวผมจะ ว่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาแล้วกันนะครับ นี่ โอ้ สวน นี่ ไม่ตาย เกือบล่วงนะครับเรา โอเค เดี๋ยววาร์ปกลับบ้านก่อนนะครับ ถ้าวาร์ปก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ก็สมกับราคาอยู่นะ คนบางคนก็โดนไปเยอะนะ โดนไปเกือบครึ่งหมื่นอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ต่ำสุดก็น่าจะ 3,000 นะครับ จากที่ดูๆมานะ เดี๋ยวเราเน้นของฟรี <laughs> เน้นของฟรี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฉันมาแล้วเพื่อน ใจเย็นๆ เดี๋ยวเก็บ stack ไว้ก่อนนะครับ เราน่าจะได้เล่นนะครับ น่าจะตายแล้วแหละ นี่ โอ้โห ทำไมไม่ reset ทำไมไม่ reset ยิงตายนะเมื่อกี้ ตามจริงมันต้อง reset นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันตายก่อนหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ก่อน ulti ถึงตัวมันเลยไม่ reset นะ โอเค ขอ buff ฟ้าก็แล้วกัน โอเคครับ เราสามารถปั๊มได้นะครับ ปั๊มได้รัวๆ เลี้ยง stack ไว้นิดหน่อย เอาปลาก็ไม่โดน <laughs> ตายแน่ บอกเลย เกือบละ นี่ไง พอกด ulti แล้วจอมันจะมืดนิดนึงนะครับ เพื่อนก็จะเห็นความมืดในจอเราด้วยนะ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ถือว่าบดบังวิสัยทัศน์ศัตรูได้ดีเลยนะ ulti นะ ตอนกด ulti มันจะมืดๆอ่ะ จับทางยากนะครับ แล้วตัวอะไรเนียนๆบอกเลย โคตรอันนั้นน่ะโคตรดีอ่ะ กบแบบเนี้ยไม่เห็นเลยนะครับ ถ้าเรากด ulti นะ จากกบตัวลางๆขาวๆอ่ะ มองยากไปแล้วอ่ะ ถ้าเล่น combo กับกบอ่ะ แล้วเปิด ulti เข้าไปอ่ะ กบยิ่งหายตัวแบบเนียนกว่าเดิมนะครับ อันถ้าใครยังไม่รู้นะ เล่น combo Tulen กบ โอ้โห โดนดักทางแบบนี้ จุก มูราสกิสีม่วง ไม่ไหวอ่ะ โดนลุม มาต่อกันเลยนะครับ โอ้โห ช็อตเมื่อกี้โดนลุมก็ไม่น่ารอด skill 2หมดแล้วด้วย โอ้ มันหลบอ่ะ นี่ คุณสอย คุณสอย โอเค อ้าว ยังไง นี่ไง ยิง โอ้ มันกันเพื่อนว่ะ ผีกระสือ ผีกระสือ ยังไง ผีกระสือ โอ้โอ้ ขนาดตัวมันนะเนี่ย ขนาดเขาเล่นไม่โหดนะเนี่ย ตัวมันยังน่ารำคาญเลยอะ หนึ่งหนึ่งยากนะครับ มาดิ ตามมาดิ ตามมาดิ หิวหรอ หิวหรอ ตามมาดิ ได้จุก มูราซากิสีม่วง จุก ฟิกเกอร์หลบแบบจุกจุก นี่ ตาย สวยครับ ขอจิกว่าฟ้าเลยละกัน ดูดเลือดด้วย ใจเย็นนะ ไม่มี buff มาน้ำไม่มี โอเคนะครับ ได้ ฟอร์สการ์ดมาละ พอได้เล่น พอได้เล่น ฟอร์สการ์ด ของเราค่อนข้างถึกอยู่นิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวขึ้นเป็น จอกอเล็กเลยนะครับ สโปกี้มอก นะครับ ขอได้ไหมล่ะ ขอได้ไหมล่ะ โอ้โห ไม่ได้ กำลังไปนะจ๊ะ สกอร์ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ รถคูลดาวก็ครบ 40 แล้วด้วย น่าจะตายได้เลยนะเทนเนี่ย มูราซากิสีม่วง นี่ไง โดนไป2ตัว double kill ทำไมของมันขึ้นแบบนั้นวะน่ะ อุตส่าห์ล็อกสโปกี้มาร์กนะเมื่อกี้ นี่ได้ต่อได้ต่อ ได้ต่อเจ็บเจ็บ ตามเลยครับจังหวะนี้ ได้ช็อตหนึ่งทีเอาไม่โดนนี่ไง กัก skill ไว้ก็ดีนะครับนี่ยิงเลยปุ้งตาย reset เดี๋ยว3วิ กลับมาใส่หน้ากากเหมือนเดิม โกโจซาโตรุ เจอซาโตรุของฉันไม่ใช่ซาโตรุนะครับซาโตรุ <laughs> หยอกหยอกนะครับ นี่ไง โดนแน่ นี่กดดันเขาจัด เจ็บจัดเลยนะครับ เรายังเกิดอะ มาดิครับ อะไรครับช็อตครับ นี่ไงเจ็บเจ็บ ฉันขอบัฟฟ้ากันหน่อยละกันนะ นี่ นี่ โอเค สวย ตายปะเนี่ยเดี๋ยวเก็บ stack โดนช็อตช็อตช็อต ไปไหนละ ดันเลนขึ้นบ้านดีกว่าเพื่อนเรา โอ้ยมันดัก มาดิครับแค่นี้จะทำพี่ได้นะ ขอโทษเด้ออามาได้นี่ไง ข้านี่แหละคือผู้ประเสริฐที่สุด โดนแน่ โกเมนเนอาบาได้ โดน ไปไหนละ นี่ไง เจ็บนะน่า เฮ้ยจบเลยยังไม่อยากจบเลยอ่ะอยากทรมาน ยังไม่อยากจบพอก่อนพอก่อน ไม่ช่วยครับเทอย่างเดียวตอนนี้ยังไม่อยากจบ นี่ไงโดนแน่ ขอโทษเด้ออาบานาย สวย ติดมีมนี้จัดเลยตอนนี้ ยังไงสิ โดดใส่นี่ไงมันจะปั๊มเราอิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันทำไมหนานะวะมันออกอะไรวะ ออกฟอสการ์ดเหรอทำไมหนาจังนั่นแหละฟอสการ์ด เราไม่รู้จะออกอะไรดีนะตอนนี้คิดระหว่างเดเดมกับ เขาเรียกว่าอะไรวะ อาร์กติกออฟเหรอ ประมาณนั้นนะครับ อยากได้มงกุฎทองคำ จะได้แรง จะได้ยิงทีเดียวร่วง มาจาน่ารำคาญมากตอนนี้ late game ยิ่งน่ารำคาญนะครับแรงเวอร์ นี่ไงแต่เขาเล่นยังไม่โหดเฉยๆนะผมว่าถ้าเขาเล่นโหดน่าจะยากอะเราอะ มันคิดจะทำอะไรของมัน ไล่เลย ยิงได้ เฮ้ย ดักอะไร ดักอะไรก่อน ดักอะไรก่อนเฮ้ยมันจะโดดใส่แล้ว นี่ ตาม อุ้ย แย่แล้ว skill 2หมด โอ้โห ตายครับ โยน เอ้ย รอให้เพื่อนเก็บงานแล้วกัน น่าจะจบแล้วนะครับ โอ้โห มาโยนช็อตสุดท้ายนี่นะ skill 2หมดอ่ะ ไม่ได้ดูนะครับ cooldown ไม่ทัน เก็บชาร์จไม่ทันนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้การรีวิว skin โกโจซาโตรุนะครับ เกมนี้ผมก็จะได้เป็น MVP นะครับ ก็ skin ค่อนข้างเท่นะครับสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของก็ไปจับจองกันได้นะครับ ในราคาครึ่งหมื่นแบบเหมาๆนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็รอติดตามกันเลยครับทุกคน ไว้เจอกัน